โครงการพัฒนาและยกระดับงานสืบสานประเพณีบุญคูณลาน ตำนานข้าวอินทรีย์ วิถีวัฒนธรรมยโสธร อำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธร ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จังหวัดยโสธรโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดยโสธร ร่วมกับอำเภอกุดชุม สภาวัฒนธรรมจังหวัดยโสธร ภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐและภาคเอกชน จัดโครงการพัฒนาและยกระดับงานสืบสานประเพณีบุญคูณลาน ตำนานข้าวอินทรีย์ วิถีวัฒนธรรมยโสธร ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ หกถึงเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริเวณสนามหน้าที่ว่าการอำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธร เพื่อสืบสานรักษาต่อยอด และยกระดับงานประเพณีบุญคูณลานซอฟต์พาวเวอร์จังหวัดยโสธร สนับสนุนให้ประชาชนมีพื้นที่ในการนำเสนอทุนทางวัฒนธรรมของชุมชน เพื่อสร้างรายได้ เสริมคุณค่า พัฒนาสังคม และส่งเสริมเศรษฐกิจฐานราก กิจกรรมภายในงานมีการสร้างปราสาทข้าวที่ยิ่งใหญ่ พร้อมประดับตกแต่งด้วยรวงข้าวนับหมื่นรวง จัดวางเรียงกันอย่างสร้างสรรค์ มีพิธีทำบุญตักบาตรและบายศรีสู่ขวัญข้าว เพื่อความเป็นสิริมงคล และนำมาซึ่งความอุดมสมบูรณ์ มีขบวนแห่เกวียนโบราณปราสาทข้าวจำลอง บุญกุ้มข้าวใหญ่ หรือบุญคูณลาน พร้อมการแสดงประกอบรีวิวฮีสิบสองเดือนยี่บุญคูณลาน นักแสดงกว่า สามร้อย คน แสดงนิทรรศการองค์ความรู้ข้าวอินทรีย์วิถีวัฒนธรรมยโสธรกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ สายพันธุ์ข้าว นักท่องเที่ยวสามารถเลือกช็อปสินค้า ผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรม ซีพอต ซีซีพอต ผลิตภัณฑ์โอท็อป สินค้าตลาดประชารัฐ และสินค้าของชุมชนที่นำมาออกร้านอย่างมากมาย ร่วมเชียร์การประกวดกิจกรรมทางวัฒนธรรม การประกวดกลองยาว พร้อมลุ้นรับโชคร้านมัจฉาทุกคืน ซึ่งได้รับความสนใจจากประชาชนและนักท่องเที่ยว ในการเข้ามาศึกษาเรียนรู้ สืบสานและต่อยอดตามรูปแบบวิถีวัฒนธรรมยโสธรกันอย่างเนืองแน่น ตลอดทั้ง สี่ วัน มีนักท่องเที่ยวเข้าชมงาน สามหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบ คน สามารถสร้างรายได้หมุนเวียนภายในงาน หกล้านสองแสนห้าหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท โครงการพัฒนาและยกระดับงานสืบสานประเพณีบุญคูณลาน ตำนานข้าวอินทรีย์ วิถีวัฒนธรรมยโสธร เป็นการบูรณาการการจัดงานจากทุกภาคส่วน เพื่อมุ่งผลักดันทุนทางวัฒนธรรมบนวิถีวัฒนธรรมของชุมชนอย่างสร้างสรรค์ ให้มีบทบาทในการพลิกฟื้นเศรษฐกิจและสังคมไทย ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการสืบสานรักษาต่อยอด และยกระดับประเพณีบุญคูณลานซอฟต์พาวเวอร์จังหวัดยโสธร ให้เกิดการเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจ เสริมเศรษฐกิจฐานราก สร้างความสุข สร้างรายได้สู่ประชาชน และพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมของจังหวัดยโสธรได้อย่างยั่งยืน ขานรับนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงวัฒนธรรม